แทรกเตอร์ แทรกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาว หน้าร้อน หน้าไหนๆ ก็คือ <laughs> ใช้ได้ตลอดทุกเวลา อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้ว ภารกิจก็คือ เข้าป่า ไปตัดไม้ ไปกันค่ะ ช่วงนี้ต้องรีบเร่ง ขอให้มีแสงแดดออก หรือว่าพอให้อุ่นๆ ก็คือต้องเข้าป่าไปเคลียร์ทุกอย่างให้มันแล้วเสร็จก่อนที่หิมะจะมา สภาพภูมิอากาศแบบท้องฟ้าเปิด อาจจะบ่โดนเนาะ แป๊บเดียวเอง แล้วก็มืด มืดไวอะ <laughs> มืดไวก็คือต้องเร่ง วันไหนที่มีแดดออก มีอากาศดี ฝนไม่ตก อะไรประมาณนี้ ก็คือภารกิจต้องไปเคลียร์ในป่าให้เรียบร้อยก่อนที่หิมะจะมา การขนไม้ออกจากป่าจะทำให้เราสะดวกสบาย นี่ก็คือประโยชน์ของแทรกเตอร์